ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่นะครับหัวข้อ topic วันนี้เงินเดือน สองหมื่นหนึ่งพัน บาททำงานมา แปด ปี เมื่อเกษียณอายุจะได้รับเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท ใครเป็นคนจ่ายเงินก้อนนี้กับเรานะครับ แล้วใครบ้างที่ได้เงินก้อนนี้เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับ อายุก่อนครบ หกสิบ ปี ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะ เพราะบางบริษัทนะครับ ให้เกษียณได้ ห้าห้า ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับ ทำได้เลย ห้าห้า คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ สอง ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ สามสิบ วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ คือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้ หกสิบ ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับ ผิดกฎหมายนะ เพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแต่ทำงานไม่ครบ หนึ่ง ปี ได้รับเงินชดเชย สามสิบ วัน ครบ หนึ่ง ปีแต่ไม่ครบ สาม ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย เก้าสิบ วัน ครบ สาม ปีแต่ไม่ครบ หก ปี ได้รับเงินชดเชย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ครบ หก ปีแต่ไม่ครบ สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สองร้อยสี่สิบ วัน ครบ สิบ ปีแต่ไม่ครบ ยี่สิบ ปี ได้รับเงินชดเชย สามร้อย วัน ครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย สี่ร้อย วันเลยทีเดียว อ่านะครับ อย่างที่บอกว่าเงินเดือน สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ทำงานมา แปด ปี ถ้าเกษียณอายุจะได้รับ สองร้อยสี่สิบ วัน คราวนี้นะครับ เวลาคำนวณเนี่ย สองร้อยสี่สิบ วัน มันต้องแปลงนะครับ จากเงินเดือนเป็นรายวัน เราก็ใช้เงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน สองหมื่นหนึ่งพัน บาท คูณ สิบสอง หาร สามร้อยหกสิบห้า วัน เท่ากับ หกร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ เราได้ตัวเลขนี้แล้วเอาไปคูณเลย หกร้อยเก้าสิบ บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ คูณ สองร้อยสี่สิบ วันนะนะครับ เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์ รับเงินก้อนนี้ไปเลย โดยเงินก้อนนี้นายจ้างจะเป็นคนจ่ายให้กับเรา นายจ้างคนไหนบอกว่าไม่มีนโยบายจ่ายเงินชดเชยหลังเกษียณให้นะครับ คุณสามารถที่จะแจ้งกรมแรงงานได้เลยนะ เพราะเงินตัวนี้เป็นหน้าที่ของนายจ้างต้องจ่ายตามกฎหมายนะครับ มันคือกฎหมายนะ ที่ถูกบัญญัติไว้แล้ว นอกจากเงินก้อนนี้แล้วยังมีเงินก้อนอื่นๆอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเงินก้อนอื่นๆที่เราจะได้หลังเกษียณมีอะไรบ้าง เมื่อเราเกษียณนะครับ มันจะมีเงิน ที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เงินเกษียณอายุนะครับ จากที่ทำงาน สมมุติเรา ทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับ เราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะ สอง เงินประกันสังคมนะครับ เงินกรณีชราภาพจากประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้ว ถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้รับบำนาญ ส่งไม่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนได้รับบำเหน็จชราภาพ บำเหน็จก็คือเงินก้อน บำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกๆ เท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิต แล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่จะได้รับนะครับ ถ้าคุณอายุ หกสิบ คือเงินเกษียณ เงินผู้สูงอายุนะครับ ตอนอายุ หกสิบ ยื่นรับได้เลย อีกก้อนหนึ่งถ้า บริษัทคุณนะครับ หรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับ คุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะ เงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่ เงินที่นายจ้างจะหักนะครับ หัก คุณทุกๆเดือน แล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่ง อย่างเช่นหักเดือนละพัน ส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ หักไปพันหนึ่งใช่ไหม นายจ้างจะสมทบอีกพันหนึ่ง แล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับ อย่างเช่นทำงานมาครบ ห้า ปีหรือ สิบ ปีนะ และเมื่อใดขึ้นที่คุณออก คุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับ ได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายหลายส่วนเลย เพราะนั้นอย่าลืมนะครับ สิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ มาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ